เพราะฉะนั้นเวลาเราไปเยี่ยมนี้พี่น้อง ดออีกประการหนึ่งเลยก็คือ สมควรอย่างยิ่งเราจะต้องรักษาเขาเรียกว่าอาดับเนาะเขาเรียกว่ามารยาท ในการที่จะไปเยี่ยมผู้ป่วย
เชิญร่วมมาบริจาคนะเป็นรถถ่ายทอดสดเป็นรถไลฟ์สดเคลื่อนที่ได้ตามหมายเลขบัญชีธนาคารกรุงไทยนายไกรสร ยีสมัน เนาะในรหัส 9130332842
บางคนพี่น้องนี่คนไข้นี่เนาะนะเคล็ดเอวแล้วนั่งนะคนไข้คนไม่รอดผู้ป่วยนั่งกันเคล็ดเอวแล้วนึกในใจอีว่ายีนี่มันลบตัวใดนี่นะฮะเคล็ดเอวแล้วจานอียืดหลังนอนกันยืดไม่ได้เนาะพอคนมาเยี่ยมมันนั่งเฝ้าอยู่ เพราะฉะนั้นท่านอัลฮาฟิซอิบนุฮะญัรอัลอัสกอลานีกล่าวในหนังสือฟัตุลบารีพี่น้องนะแกได้บอกว่า อาดับมารยาทของผู้ที่ไปเยี่ยมผู้ป่วยคนเจ็บไข้ได้ป่วยนี่มีทั้งหมด10ประการด้วยกัน เนาะเวลาเราไปเยี่ยมผู้ป่วยนั้นพี่น้องนะสมควรอย่างยิ่งเราจะต้องรักษาอาดับมารยาท10ประการ นะ ซึ่งแกบอกว่าประการที่หนึ่งนี่ อัลลายุกอบิลันบาบะอินดาลิสติซานหนึ่งเวลาไปเยี่ยมที่บ้านของเขานั้นนะอย่าไปยืนให้สลามหรือยืนเรียกตรงกับช่องประตูบ้านประตูของบ้าน บางที่เจ้าบ้านนู้ไม่รู้ก็ทำอะไรพี่น้องนะเราไปถึงขออนุญาตที่จะเข้าไปเยี่ยมหรือเราไปให้สลามโนแต่ยืนตรงประตูพอดี นะนี่ก็ถือว่าเราเสียมารยาทไม่มีมารยาทเหมือนกัน เพราะฉะนั้นที่เป็นช่องประตูนี้ถ้าพี่น้องเล่นี้ แสดงว่าเราต้อง อย่ายืนตรงประตูก่อนแล้วเนาะนะไม่รู้ชาวบ้านก็ทำอะไรอยู่มั่งในนู้นก็ ทำเพื่อละ ส่งสัญญาณไปเตไกลแล้วเนาะนะให้สลามไปเตดูนะอย่าไปยืนอยู่ปากตูเลยถึงสลามอะลัยกุมตัวนั้นแล้วหัวนั่นหมายความว่าโลไปครึ่งเรือพี่นะเดี๋ยวปากตูเลยเฮิงเล่อยู่แล้ว นะนี่ตรงนี้คงจะมีมากันเนาะนะแต่ด้วยมารยาท นะอย่าไป ขอคำอนุญาตขออีเส้นในการเข้าบ้านอย่าไปยืนตรงกับช่องประตูพอดี นั่นข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองพี่น้องว่าอายาดุกกอลบาบาบิริฟกิน ถ้าเป็นการเคาะประตูนี่ควรที่จะเคาะประตูแบบ นิ่มนวลนะอย่าไปเคาะนัดๆเนาะ เนี่ย นี่เหมือนกับ ประตูอะไรล่ะพี่น้องห้องพิเศษโรงพยาบาลเด้นะไม่เลย นะพยาบาลลาก็มาเนี่ยหาเนี่ยเขามีมารยาทตรงนี้ตรงกับหลักการของอิสลามเลยนะเขาจะขอตูก่อน แต่ไม่ใช่ว่าโอ้ว่าโนดโนดล้วมลุดไปไม่ใช่เลย นะขอแบบนิ่มนวลนะพอส่งสัญญาณ เนาะสองเลยเนาะ สามมันอัลลายุบฮีมานัฟซาฮูบิอายากูนอานา สามเวลาเข้าไปขออนุญาตที่จะเข้าไปเยี่ยมนี้พี่น้องคือ พยายามบอกชื่อของตัวเอง อย่าซ่อนตัวของตัวเองโดยการกล่าวว่าฉันเลยนะผู้ข้างในบ้านว่าเคยล่ะฉันเลยอานาไม่รู้ฉันไหนที่นั่นพี่น้อง นะถ้าไอชากับฉันเลยไอชานั่นลูกยี่ซบว่าไปฉันเลยฟาติมา รายงานตัวให้ชัดๆเลยพี่น้อง นี่ กรณีนี้พี่น้องบางคนว่านะชื่อตัวเองเราก็มาว่าเรียกเนาะนะอีเรียกชื่อตัวเองก็ทราบว่ามัน ผู้โชนะ ก็บอกให้ชัดนะชื่อของตัวเอง เสพี่น้องว่าอัลลายะฮดุรอฟีวักตินกัยริลาอีกิมบิลอียาดะ นะ มารยาทข้อที่สี่พี่น้อง อย่าไปเยี่ยมในวักตูที่ไม่เหมาะสม เราต้องแลเวลาด้วย ไปเยี่ยมผู้ป่วยนี่เช่นกะวักติชุรบิลมารีดอัดดาวะอาช่วงที่ผู้ป่วยกำลังทานยากินยากินข้าวกินอาหารได้ปะนี่หาเรากะงดข้าวไปเยี่ยมในช่วงนั้น เราก็แลเวลาเหมือนกันเละพี่น้องนะ เพราะว่าบางที่ช่วงนั้นเรารู้ว่า คนไข้นี่มันนอนพักผ่อนหาเราก็ไม่ไปเยี่ยม นั่นสี่ข้อเลยพี่น้อง ข้อที่ห้าว่าไอยุคอฟฟิฟันยูลูซาหมายความว่าเวลาไปนั่งไปเยี่ยมไปนั่งนี่ก็คืออย่านานๆเร่ง พอดิบพอดี นี่คนไข้บอกว่าอีฉัน ไม่ได้กินข้าวกินยาที่นี่เราก็ชักนิทานเขาใหญ่เลยพี่น้อง ที่บอกว่าว่ายี่ต้นลบก่อนเลยฉันอีนนก็ไม่หาเล้งนะ นี่เพราะฉะนั้นเราก็ เข้าไปเยี่ยมแล้วนั่งพอประมาณ เนี่ยนั่งพอประมาณ แต่ยกเว้นคนไข้นั้นพี่น้องมันบันปืนมันบายใจกับเรา มันว่ามาแล้วกันนั่งเดียวก็เล่นนะอย่าลบนะเราได้นั่งกับเขานานๆนี่เขาก็บายใจเขาก็ดีใจถ้าในกรณีพันนี้ก็ไม่พลือ นั่นแหละเราก็ประเมินไปเลย ดอและกะข้อที่6นี้อายะกุดดลบาซอรนะเราเข้าไปเยี่ยมผู้ป่วยในบ้านนี่ตาของเราควรที่จะลดสายตา นี่ไปเยี่ยมเขาที่บ้านจริงพี่น้องนะเราเดินพ้นไปในครัวเนาะ เนี่ยพอไป เลื่อยไปเลื่อยมาโอ้ลังกาต้นนี้ใหญ่แมงมุมจานเสียเอาไปเล่หาส้วมตรงนั้นโคลุดอยู่ เพราะฉะนั้นห้ามเด็ดขาดพี่น้องเขาเรียกว่าเสียมารยาท นี่ไปเยี่ยมผู้ป่วยอยู่ห้องนี้นะเราหันไปเลยจบหมดต่างๆเรื่องในครัวหลังครัวในบ้านอะไรปะนี่ อันนี้เขาเรียกว่าเสียอาดับมารยาท นั่นข้อที่6 7ว่าอายุกอลลิลัสสุอาลาและกะฮานอยในการถาม นะเวลาไปเยี่ยมผู้ป่วยพี่น้องนะคือถามพอประมาณ ไม่ใช่ว่าถามเอาผู้ป่วยนู้นทำท่าจีเบื่อเลยพี่น้อง คือถามพอประมาณ เนาะ ถัดมาข้อที่8ว่าอายุซิรริกอตาและเราไปเยี่ยมนี้ก็คือด้วยมารยาทให้เราเปิดเผยแสดงออกถึงความสงสารเห็นอกเห็นใจต่อผู้ป่วย อย่าไปซ้ำเติม นี่นั่นแหละฉันว่าแลอยู่ดีไม่ว่าดีเอาเลยแต่นั้นพี่น้อง โนเผื่อนนอนเจ็บอยู่ห้าเรื่องนะบ่ได้อย่าไปนะป่วยผ้าไปมีปลาไปควันนั่นแหละเราไปซ้ำเติมแล้ว นี่คือให้เราแสดงออกถึงความ อะไรเห็นอกเห็นใจต่อผู้ป่วย เนาะไปเลย และก็ที่9พี่น้องอายุกลิซัดดุอาให้เราขอดุอาให้ด้วย นะให้กับ นะคนที่ เจ็บป่วย นี่น่าว่าพี่น้องก็จำอยู่แล้วเลยนะ ลองฟังเล่ที่พี่น้องตรงกันไหมเนาะ อัสอาลุลลอฮัลอาซีมร็อบบัลอารชิลอาซีมหรือร็อบบัล อารชินกะรีมแล้วแต่เลยเนาะ อัสอาลุลลอฮัลอาซีม ร็อบบัลอารชิลอาซีมอัยยัชฟียากา หรืออัยยูอาฟียากาวะยัชฟียากานี่ได้ทั้งเพ นะเพราะท่านนบีได้กล่าวเอาไว้ว่ามันอาดามารีดอลลัมยะดุรอายาลุฮูฟะกอละอินดะฮูซับอะมัรรอตินนบีว่าเคยไปเยี่ยมผู้ป่วยพี่น้องแล้วกะขณะเดียวกันผู้ป่วยคนนี้ไม่ถึงอายันวาระเวลาแห่งความตายที่ ไม่ถึงกำหนดที่เนาะ อ่านดุอานี้นบีว่าซับอะมัรรอติน7ครั้งก็คืออัสอาลุลลอฮัลอาซีมร็อบบัลอารชิลอาซีมอัยยัชฟียากาเนี่ย ฉันร้องขอต่ออัลลอฮ์ผู้ทรงยิ่งใหญ่ซึ่งเป็นผู้ปกครองอารัชที่ยิ่งใหญ่นี้อัยยัชฟียากา นะขอให้พระองค์จงทำให้ท่านนี้ได้หายจากโรคดังกล่าว ถ้าไม่ถึงอายันนบีว่าเราอ่าน7ครั้งนี้อิลลาอาฟาฮุลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลามิงซาลิกัลมารอดเนี่ยนบีว่าแน่นอนอัลลอฮ์จะทำให้คนป่วยดังกล่าวหายจากโรคดังกล่าวนั้น7ครั้งพี่น้อง นะ7ครั้ง นั่นคืออาดับข้อที่9ที่10สุดท้าย ให้เรานี้ ให้กำลังใจและสร้างความหวังแก่ผู้ป่วย นะพันพือล่ะพี่น้องเป็นโรคพันนี้และนี่และหมอก็จ่ายยานี่อินชาอัลลอฮ์นาว่าหายและตรงกับโรคพันนั้นพันนั้น เนาะแต่ว่าให้ท่านจงโซบาและจงอดทนกินยาพันนั้นพันนั้น และขยา แสดงความไม่พึงพอใจให้เรโดในการกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสุนัตให้เรานะมารยาทข้อที่10ให้กำลังใจนะต่อ ผู้ป่วยให้เขามีความหวัง อย่าว่าไปถึงปั๊บ ก็เป็นมะเร็งปานนี้ตายแน่แล้วเดี๋ยวฉัน ไปสั่งปลาข้าวตั้งไว้พลางเนาะ ก็คือให้กำลังใจนั่นคือทั้งหมด10ประการอาดับมารยาทพี่น้อง ในการที่เราไปเยี่ยม
สนับสนุนโดย ผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย หมอยาคลินิกฝังเข็มครอบแก้วยาจีน รับรักษาแบบแพทย์แผนจีน นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำซัมซัมแฟมิลี่ช็อปจำหน่ายสินค้าราคาโรงงาน